มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินพุทธโสตแห่งวัดบางคลานหรือวัดหิรัญญารามจังหวัดพิจิตร เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในด้านวัตถุมงคลและพุทธคุณทางคงกระพัน เมตตามหานิยม รวมถึงการรักษาโรคภัยต่างๆ หลวงพ่อเงินได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระเกจิที่ทรงอิทธิฤทธิ์และเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนมากที่สุดในยุคสมัยของท่าน หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อย ขออภัยครับ ปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่บ้านบางคลาน ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ท่านเกิดในครอบครัวเกษตรกร ที่มีฐานะปานกลาง บิดาชื่อพุ่ม มารดาชื่อฟัก เมื่อท่านอายุครบ สิบสอง ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดคงคาราม และต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดชะพุ อำเภอเมืองพิจิตร โดยมีพระอุปัชฌาย์เป็นพระครูพิพัฒน์นิกายท่านหนึ่ง หลังจากบวชแล้ว หลวงพ่อเงินได้ศึกษาพระธรรมวินัยและวิปัสสนากรรมฐาน รวมถึงศึกษาวิชาอาคมและรักษาโรคจากครูบาอาจารย์หลายท่านในยุคนั้น ท่านเป็นผู้ที่รู้จักกันดีว่าเป็นพระมีจริยวัตรอันงดงาม มีความเมตตาและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด หลังจากที่หลวงพ่อเงินออกธุดงค์และศึกษาพุทธศาสนาวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้กลับมาอย่างบ้านเกิดที่บางคลาน และเริ่มก่อสร้างวัดบางคลานขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ธรรมะ และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ วัดบางคลานจึงกลายเป็นสถานที่สำคัญของทางพระพุทธศาสนาในจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินเป็นพระผู้มีเมตตา ต่อประชาชนทั่วไป ท่านได้ช่วยเหลือในการรักษาผู้ป่วยด้วยการใช้สมุนไพรและวิชาการแพทย์แผนโบราณซึ่งเป็นที่รู้จัก และเคารพอย่างมาก นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระที่ปรึกษาและผู้ให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตแก่ชาวบ้านในพื้นที่ วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเงินได้สร้างขึ้นนั้นได้รับความนิยมอย่างสูงเช่น เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกซึ่งเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนของท่านโดยมีพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม นอกจากนี้ยังมีพระพิมพ์และวัตถุมงคลประเภทอื่นๆ ที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่อง และผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป และท่านได้สังละสังขารเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ขณะอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี วัตถุมงคลและคำสอนของท่านยังคงเป็นที่เคารพและศรัทธาอย่างสูงจนถึงปัจจุบัน วัดบางคลานยังคงเป็นสถานที่สำคัญในการเคารพบูชาท่าน รูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตารุ่นหนึ่งสุดยอดของหายากระดับตำนาน องค์นี้ถือว่าสวยมากองค์หนึ่ง ของวงการและที่สำคัญเป็นองค์คู่แท้ดูง่ายเหมาะแก่การศึกษา ขี้ตำหนิหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาพิมพ์ ให้แม่น จำลักษณะขนาดองค์ พระ จำใบหน้าต้อง หน้านี้เท่านั้น การเทโลหะแบบนี้เรียกว่าเบ้ากระดก คือชั่งโลหะตามที่น้ำหนักจะต้องการ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ